สวัสดีครับนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับทางร้านกล่องสุ่มลุ้นใจหายนะครับ มีของมาขายด้วยกันนะครับ ซึ่งของที่เราขายในรอบนี้นะคะจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าแหวนมินิมอลเนาะแหวนมินิมอลนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยวงร้อยลายนะครับร้อยแบบเราไม่ถึงร้อยแบบนะครับประมาณยี่สิบแบบนะครับแหวนแต่ละวงสวยมากเลยนะครับถ้าคือลูกค้าที่สั่งของกับเรานะครับตั้งแต่เลขศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้านะครับลูกค้าจะได้รับแหวนนะครับซองละวงทุกซองนะครับมีหมดนะครับอันนี้คือของที่จะได้อยู่แล้วนะครับในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับเราขายซองสุ่มหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับต่อหนึ่งซองนะครับแล้วก็นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ได้อยู่แล้วแล้วก็เรามีโบนัสให้นะครับโบนัสของเราคือรางวัลแจ็คพอตของเรานะจะเป็นทองนะครับเป็นทองคำแท้นะครับ ศูนย์จุดหก กรัมนะครับราคาที่ซื้อมาก็คือวงละประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับสามารถนำไปจำนำได้จริงนะครับมีทั้งหมดสี่อันด้วยกันนะครับจะถูกสุ่มอยู่ในซองสุ่มของเรานะครับจากทั้งหมดหนึ่งร้อยหมายเลขจะมีทั้งหมดสี่วงด้วยกันนะครับเราแจกเยอะมากแล้วก็มีรางวัลอื่นด้วยนะครับที่จะซ่อนอยู่ในร้อยหมายเลขนะครับจะมีหูฟังซ่อนอยู่อีกสามรางวัลนะครับมีหูฟังซ่อนอยู่อีกสามรางวัลนะครับแล้วก็มีเป็นนาฬิกานะนาฬิกาสวยมากเลยซ่อนอยู่อีกสี่รางวัลนะครับมีนาฬิกาซ่อนอยู่อีกสี่รางวัลนะครับแล้วก็มีเป็นเฟกชิลซ่อนอยู่อีกสี่รางวัลนะครับมันจะปนอยู่กันในหนึ่งร้อยหมายเลขนะครับของจะกระจายอยู่ในหนึ่งร้อยหมายเลขแล้วก็มีผู้โชคดีจะได้คูปองฟรีสามรางวัลนะครับคูปองฟรีตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าเจอนะครับอยู่ในซองก็คือให้ถ่ายรูปส่งมาทางเพจนะครับทางเพจจะโอนเงินคืนให้สองร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งคูปองนะครับซึ่งรหัสคูปองจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าใครเจอนะครับส่งมาได้เลยในเพจนะครับแล้วก็ที่เราตั้งกล่องนะครับเลขศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าไม่ต้องเป็นหนึ่งถึงร้อยนะครับคือตัวเลขนะครับที่ลูกค้าซื้อไปนะครับเก็บไว้นะครับสามารถนำมาลุ้นรางวัลได้อีกนะครับเป็นเลขสองตัวบนกับสองตัวล่างนะครับโดยยึดรางวัลนะครับตามสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับที่จะออกงวดหน้าครับวันที่สิบหกกันยายนนะครับขอสงวนสิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่ซื้อของเรานะครับก่อนวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่กันยายนนะครับก่อนเที่ยงคืนเราจะรวมยอดแล้วก็จดชื่อไว้นะครับว่าลูกค้าซื้อเลขอะไรไว้แล้วจากนั้นวันที่สิบหกมาลุ้นรางวัลกันเรายึดข้อมูลตามสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสองตัวบนนะครับเลขของใครได้ไปก็จะได้เป็นชุดนี้ไปนะครับสองตัวบนก็คือเลขสองตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะครับจะได้รับเป็นลำโพงบลูทูธตัวนี้ไปประมาณราคาประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับอันใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวจะลงรูปไว้ในเพจให้นะครับส่วนสองตัวล่างนะครับเป็นสองตัวรางวัลสองตัวนะครับก็คือจะได้ตัวนี้ไปนะครับเป็นกระเป๋าคิตตี้นะครับเลขทุกเลขที่ลูกค้าซื้อไปนอกจากจะลุ้นสินค้าตรงนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแหวนทองเป็นลำโพงไม่ใช่ลำโพงเป็นหูฟังนาฬิกา Face shield แล้วก็คูปองฟรีนะครับ นำเลขของลูกค้ายังมีสิทธิ์มาลุ้นรางวัลต่อในวันที่ สิบหก นะครับ ซึ่งเรายึดตามสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ รางวัลใหญ่นะครับ สองตัวบนนะครับ สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นลำโพงตัวใหญ่นี้นะครับ ส่วนสองตัวล่างหรือว่ารางวัลสองตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ กระเป๋าผ้าคิตตี้ อันนี้ส่งให้ฟรีนะครับ เป็นกิจกรรมที่เราแจกให้นะครับสำหรับคนที่ซื้อของเราก่อนวันที่ สิบสี่ เท่านั้นนะครับ โอนแล้วรับของแล้วเรียบร้อยคือได้ลุ้นแน่นอนนะครับวันที่ สิบหก นี้นะครับ แล้วขอมาแนะเอ่อเรามาบอกกันแค่นี้แล้วกัน ขายเพียงซองละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าใน หนึ่งร้อย หมายเลขมีทองจริงๆ ซ่อนอยู่อีก สี่ หมายเลขนะครับ คุ้มมากเลยนะครับ ไม่แน่ว่าถ้ายิ่งซื้อเยอะก็มีโอกาสเยอะนะครับ ได้กำไรคืนตั้ง พันหกร้อย นะครับ หรือว่าถ้าไม่เจอทองก็อาจจะได้เป็นเฟคชิลไปใส่ หรือว่านาฬิกานะครับ ใส่ให้ สี่ อัน แล้วก็รับหูฟังอีก สาม อันนะครับ แล้วก็ถ้าโชคดีอีกก็จะเจอคูปองฟรีด้วยนะ คูปองฟรีลูกค้าได้เงินคืน สองร้อย บาท แล้วโอนคืนให้นะครับ แล้วก็มาเปิดการขายเท่านี้นะครับ หลังจากใครดูคลิปนี้แล้วสามารถสั่งได้เลยนะครับ โอนก่อนมีสิทธิ์เลือกหมายเลขก่อนนะครับ ไม่รับจองนะครับ โอนแล้วถึงจะซื้อเลือกหมายเลขได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมนะครับ แว่น แหวนแต่ละวงสวยมากเลยนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ สวยมากๆเลย เดี๋ยวมีคลิปรีวิวแยกให้ต่างหากครับ ขอจบการขายเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม